วันนี้มีของมาอวดอีกแล้ว ว้าว นี่เลย เราเอฟมาจาก TikTok นะคะ น้ำพริกหนังไก่ อุ๊ยเกียง ดูไลฟ์สดเขาแล้วน่ากินมากเลย เลยเอฟมาขนาดน่าจะประมาณร้อยกรัมนะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่หนังไก่กรอบธรรมดานะ เขาทำเป็นน้ำพริก หนังไก่ข้างบนคือไม่มีความมันเลย กรอบเคี้ยวอร่อย แล้วก็จะมีเป็นหอมเจียว กระเทียมเจียว แล้วก็ใบมะกรูดนะ ด้านล่างเขาทำเป็นลักษณะเหมือนน้ำพริกแห้งๆ เป็นน้ำพริกอยู่ด้านล่าง แล้วก็หนังไก่ทอดอยู่ด้านบน เขาเคลมว่าไม่มันด้วยนะ เขาเคลมว่าแบบเหมือนไม่ได้ทอดอะเอาไปอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็เลยลองเอฟมา เอ้ยมันอร่อยจริงๆ เขาจะเป็นลักษณะหนังไก่ที่แบบรวมตัวกันเป็นแบบแบบก้อนแบบเนี้ยใช่หนังไก่ที่แผ่ออกเหมือนเจ้าอื่นนะ เราว่าอร่อย น้ำพริกเขาก็เค็มๆหวานๆเผ็ดๆคลุกข้าวอร่อยดี ลองไปซื้อมากินดู น้ำพริกหนังไก่ แม่อุ๊ยเกียง เออ อร่อยจริง อืม